สวัสสวัสดีครับ ตอนนี้ตารีวิว แผ่นวีซีคาราโอเกะบาวีสุภาพบุรุษสุขฟ้า มีราคาหกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท มีโลโก้คาราโอเกะสีแดง พอใช้แต่เดือนมกราคมห้าสี่จนถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบหก โลโก้อึทาเจสากุธานิช อาร์ เอส อาสยาม นะครับ ไออ่านเอ็นสามปกนะครับ มีมีรายชื่อเพลงทั้งหมดสิบสี่เพลงซึ่งดูที่รายการการออกอาการ โดเซโดตันโดเทนวาวีโดตันสองสองสาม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  และก็โดตัววีซีคาเกตวีซีคาเกตและไทยและอังกฤษ นี่จะเป็นหมายญาทอยหนึ่งหนึ่งห้าหกสุภาพบุรุษสุขสามเมษายนเอสตากามาชน และกลุ่มผลวิสิกวสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดประเทศสิงคโปร์ซีดีวันที่ผลิตมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกวันจักรนาย ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเมื่อช่วง กองวันกองปิดพระเรียนสอบไว้พายชุบปิดเทิงนาสัปดาห์หนังสือกระดาษชาเล่มที่สี่สิบเอ็ด ปิดพระกองวันสกิสากล กองวันชาไทย เปิดตัวรายการยี่สิบปีเปิดเปิดตัว เปิดตัวรายการสยามค้าดวงเป็นครั้งแรกและรายการแมนแมนแคนแฟนช่างเก่งเป็นครั้งแรกและรายการบ้านยี่สิบปีเกณฑ์สัญชาติเป็นครั้งแรกละครดูใจละครทุนชัยพาราพร มายาสีมุกละครเรื่องอารารับละครแผนร้ายตั้งรัฐและละคร เรื่อง ละครเรื่องเสือสั่งฟ้าสว่างสองสอง อื่นโฟเอสอื่น เวลารวมเจ็ดสิบนาทีห้าสิบหกนาทีเจ้าของลิขสิทธิ์ไว้สายการเกิดลิขสิทธิ์ไทยหรือ อี วี ซี อยู่นั่นนี้และเอสตกมาชนอ่านเอ็น แผ่นเหมือน VCD เลย มีโลโก้เกินก็คือโลโก้เธอสาคือธานิต อาร์ เอส อาสยาม วี ซี ดี ซูเปอร์รีโอ ซึ่งสภาพแห่งการนี้ถือว่า ยังไม่มีรอยพึ่งแผ่นสะดุดนะครับ เพลงใจออกอาการมามีเลย สุภาพสุขฟ้าแล้วก็ลิขสิทธิ์ตามกฎหมายกฎทั่วไปเอ็น อันนี้ตกหน้า ตกใน มีชื่อเพลงคณะลองเล่นเรียนแบบเอ็นนี่เลยสวัสดีทีวีซึ่งยุติตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งมกราคมหนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเอสมอเลยนะและสายกุ๊กพ่ายโตตันสองสองสามอาสยามจะไอ้ นะครับ จบการรีวิววันนี้นะครับ ขอให้ให้วันเจริญกระลือนั่งลือสูงตายคบกันไหนหลังนี้ สวัสดีครับ